ดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่จิอีกนะคะ พี่จิก็จะพามา เอ่อชมบ้านนะคะที่ตกแต่งในเทศกาล ที่ใกล้จะมาถึงนี้ค่ะ วันฮาโลวีนค่ะ อยากรู้ไหมคะว่า ทำไมเขาถึงตกแต่งบ้าน นะคะ มีผีมีหัวกะโหลกนะคะ มีฟักทองไว้หน้าบ้าน ถ้าอยากรู้ตามมาเลยค่ะ Spooky Spooky นี่คือแมงมุมยักษ์เลยนะคะ เกาะอยู่บนต้นไม้ นี่ค่ะ นี่เขาก็แต่งบ้านนะคะ อ่า มีแขวนเหมือนเป็นรูปคนตายอยู่บนต้นไม้ด้วยนะคะ ดูมอเตอร์ไซค์นี้นะคะ นี่อันนี้เป็น เอ่อ เครื่องตกแต่งที่เป็นเป่าลมได้นะคะ วันฮาโลวีนนะคะ ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีค่ะ ปัจจุบันคนทั่วโลกก็มีการเฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็ร่วม เอ่อ ตกแต่งหน้าบ้านนะคะ บางคนอาจจะตามความเชื่อศาสนาคริสต์นิกายแคทอลิก หรือบางคนก็อาจจะตกแต่งเพื่อความสนุกสนานนะคะ เราอยู่ในประเทศแคนาดานะคะ ที่นี่โตรอนโต เรา เอ่อ ก็เดินเที่ยวแล้วก็ดูแล้วก็เกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงตกแต่งหน้าบ้านกัน เพราะอะไร แล้วก็มีความเป็นมาอย่างไรนะคะ วันฮาโลวีนเนี่ยค่ะในอดีตนะคะ ชาวเซลต์นะคะ ซึ่งอยู่ที่ เอ่อ เป็นชาวไอริชโบราณเนี่ยนะคะ เขาเชื่อว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยเป็นวันที่เชื่อมรอยต่อนะคะ ระหว่าง เอ่อ ความสว่างก็คือหมดฤดู ร้อน จะเข้าสู่ ฤดูแห่งความมืดหรือหน้าหนาวนั่นเองนะคะ รวมทั้งเป็น ช่วงรอยต่อที่คนเนี้ยเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังเป็นวันที่เขาเชื่อว่านะคะ มีเป็น เป็นความเชื่อนะคะว่าเป็นวันที่นรกเนี่ย เปิดโอกาสให้ผีเนี่ยนะคะกลับขึ้นมา เอ่อ สู่ยังโลกอีก แต่ใน แต่นี้เนี่ยผีดวงวิญญาณต่างๆเหล่านี้ก็มีความต้องการที่จะกลับเข้ามาสู่สิงคนนะคะ ร่างของคน ดังนั้น อ่า ชาวบ้านนะคะ จึงจะต้องมีการตกแต่งหน้าบ้านเพื่ออำพรางนะคะ อำพรางเป็นผีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละบ้านก็เลยตกแต่งมีโครงกระดูก มี เอ่อ เป็นเหมือนซากศพนะคะ เป็นเหมือนคนตาย เป็น เอ่อ สิ่งต่างๆที่ดูน่าสะพรึงกลัว เพื่ออำพรางไม่ให้ผีเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาสิงในร่างของคนในบ้านนั้นนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีการตกแต่งนะคะ เหมือนอย่างด้านหลังนี้นะคะ มีลูกฟักทองนะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาก็จะใส่ไฟ แล้วก็จะดับไฟหมดเลยนะคะ แล้วก็มีเฉพาะไฟหน้าบ้านนี้ค่ะ หรือไฟ ที่บันไดนะคะ แค่นั้นเองเพื่อเพื่อให้บ้านเนี่ยหนาวเย็นแล้วก็ผีเนี่ยก็จะไม่ชอบนะคะ ก็เป็นการอำพรางไม่ให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นได้เห็นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็น ที่มาที่ไปของการตกแต่งบ้านให้มีความน่ากลัวนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ถ้าหากชอบวิดีโอนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่จิได้ทำวิดีโอเพื่อแลกเปลี่ยนกันต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ รอบรู้ชีวิตในแคนาดากับพี่จิค่ะ สวัสดีค่ะ